โอเคครับผมก็กราบสวัสดีด้วยผม อยู่กับผมไอแมนโลเกเนาะ
เป็นอะไรเพื่อนเป็นอะไรกัน
เป็นอะไรแต่ ตอนนี้ก็มาไก่ดาน้องรักนี่แหละ ดามายัง
หนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
ครับตีเด่นน้องรัก ไหนกูยังไม่เห็นท้องแสนออกเลย
ออกไปข้างนอกแล้วครับโอ้
ใช่อ่ะกูยังไม่เห็นอยู่ในเซฟเลย
สองตัวเมื่อกี้ โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องแบ็คโค้ดนะครับวันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ไออ้วนตีนะครับวันนี้ก็อยู่กับไอไมโลเกนะครับรักผมเองนะ
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
ใจอ่ะ
ครับตีน้อง
มันออกไปยังเธอ มันหายมันออกไปสองคนมันไปไหนวะ เดี๋ยวกลับมานะ
ตัวกูอย่างเยอะอ่ะ
ฮะ
2 3 4 5 5ตัว โคตรเยอะ
ออกเหรอมันออกไปมันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
อุ้ยกูแตก
ช่วยด้วย
เอ้า
ไอ้ไมโลกี
ไอ้รูนี่หว่า แป๊บนึง
แล้วมันบอกมันจะ
อะไรวะ
พี่
ฮะ
ไอ้มายมันยิงกูทำไม
ไม่ได้ดู
แดงเกือบแตกไอ้เหี้ยผม
แล้วมึง
อยู่ที่ใคร
แม่
กูอยู่ตีกับน้องกูอัดคลิปว่าน้องกูทำคลิปกันกับน้องกู โอ้กำลังทำคลิปเลยน้องชาย
มึงออกมา มึงมาเซตที่กูนี่ข้างใน
ออกตีมาพี่ เบอร์ไหน
ตีน้องกูด้วย
มายิงกูเดี๋ยวกูเคกเดี๋ยวกูแบ็ค
ตกใจเลยเฮีย
แม่งแบบเหมือน
น้องพี่ชื่ออะไร
ดาโซดา
ที่เดิมเลยในบ้านอ่ะ
เนี่ยเอาตี
น้องพี่เลขไหน
แม็กกูนะแม็กกู8แม็กครับกูจำได้อย่างดีไม่มีลืม
ว่ามึงจำผิดแล้วแหละเฮ้ยใครเนี่ย
ไอ้
ตีดาดิเลข30กับเลข24อ่ะ
โอเคครับมีคนขึ้นมาทางขวากูเห็นมี
เฮ้ยมึงตีไป14กับ30แล้วก็ตีไม้ไป
ตีไปแล้วพี่
เดี๋ยวนะ ลอยนะ
ไป
รับตีเขาดิ
เรียกอะไรวะ
น่าไอ้อันนั้นไป นั่นแหละ
ไอ้คืนพี่ไหม
ให้คืนดิเพื่อนพี่เนาะ
ออกยังวะ
ไม่เรียกคงครับเรียกมีคุณภาพ
อยู่ตรงไหนกันวะ
กดลงมาแล้วละ
นี่ไงมันอยู่กันสองคนนี่ไง ด่ากับไซรอเฮ้ยมันออกทางซ้ายมันออกทางซ้ายเว้ย
อันนี้ก็ฝนตกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวปิดเสียงเกมเข้าบ้านหน่อย ฝนมันตกนิดหน่อยนะคนมันแบบเสียงแบบชุดๆๆๆนี่นะครับ บอกกับไมค์กูช็อตได้แหละ ผมไปเล่นนอกรอบมานะครับได้ซองมาพอตัวอยู่ วันนี้ยังไม่ได้รับของนะไปเก็บซองแตกเอาไว้ได้ท่าโซนครับต่อก็บอก
เฮ้ย200,000มันจะออกเหรอวะ3ตัวเนี่ย
ได้เต็มตู้เลย
ดูเท่าไหร่ออกวะดามิ200,000นะคนดูนะ เฮ้ย4ตัวแล้วเว้ย200,000เอาว่ะน้องไข่เน่าอ่ะ จะลงมันออกว่ะ ดากระซัดหลังเลยละกัน
ดาลองแตก
แล้วนาโซน
ไอ้ดาเดี๋ยวพี่ส่งเทสให้ มึงเปิด2เทสได้ปะ ไอ้ดา
ได้
เดี๋ยวพี่ส่งเทสให้ แล้วส่งเทสแบบเนียนทุกคน เปิดมาไปเล่นเทส
Sound muted. Sound resumed.
เกมมาละ
พี่สองพี่
เฮ้ยไปแล้วเจอ
แต่ไม่ใช่ตัวเปล่ามันอีกตัว ชื่อสีเหลืองๆอ่ะ
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวพี่ได้เองน้อง
วิ่งถอยไปแล้วพี่ ไปเต็นท์ที่สองอ่ะ
แล้วเราคอยดูมันก็จะยิงได้แล้วเรา
จะลงยิงไม่ได้
เขียดตกใจหมด ตายปะ
ตาย
สวยพี่
เก็บดิ
ระวังโดนป่านะ
ไป
ไอ้เหี้ยแม่งไก่เก็บแม็กกูไป
ทางรัก
ไป
ทางรัก
กูยิงมันจะตายอยู่แหละ
แต่รอมันออกก่อน
ครับ
เอาหัวตัว93ใส่หน่อย
กะจะมาดูไก่ลากพามาเจอนี่เฉยเลย
ใครมีหัวตัว93เอาหัวตัว93ใส่หน่อยใครเก็บได้ กูพูดถ้าขนาดนี้ไม่มีใครให้กูตอนใจจริง
ฮะ
ขอตัว93
ไม่มีอ่ะ
ใครขึ้นไปคิว
นี่ขึ้นมาดีมึงขึ้นมาดี
ขอทำคลิปก่อน
ใครเพื่อไปชิว
เฮ้ย
เอมอนเหรอวะ
จะได้ไฮไลท์มันจะพวกมึงไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
ฮะ
เอมอนเด็กเหี้ยอีกแล้ว
แล้วมันคุยอะไรไอ้เหี้ยดา
เฮ้ยใจ
ไอ้โทษครับ
เจน
ไอ้ไม้ซองออกไม้
ไหนทางไหน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ทางไหน
ไม่ดาไม่ต้องมาขอร้องดาไม่เอา
อะไรครับกูจะยิงมันครับลูก
โอเค
เสียงมึงคลิปกูไม่เจริญไหนเหี้ย
เดี๋ยวกูแบนมึงพูดใหม่ ยศนี้ตีนี้เทียนี้กูมีอำนาจ ทำเธอไม่ทูมาเบมันจะออกอีกว่ามันเห็นมันบอกจะออกเนี่ย
จอก
เออมันจะออก
มันก็ไม่กล้าหรอก
ซองกูมีหลายกระบอกแต่แม็กไม่มีอันนี้ก็เหมือนจนก็เหมือนยาจกอ่ะ
กูมีแม็กเวทแดงอยู่380แม็กหาแรกแม็ก200,200
ไอ้ได้แกล้งแตกนี่เหี้ยกูอยากยิงซองละ
มาได้ไฮไลท์หนึ่งตัวเอง ก็ถ่ายตู้ลงไปปกคลิปมาแล้วกันว่ากิน
นี่อะไรขึ้นไปข้างบนวะ
อะไร
มีตัวขึ้นไปตรงคอนเทนเนอร์
เซต
บีเอสธรรมดา
บอกมันเจ็บไอ้เหี้ย
400มั้ง
แค่ความยศแต่มึงยศอะไรเพื่อน
ตรงละ
เนี้ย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 เฮ้ย
เอลแตกกูได้
น่ะ
เดี๋ยวแท้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยแล้วนั้นเซตอะไรอ่ะเท่ยังวะ ดูดิเซตที่อะไรอ่ะ
เรื่องถามครับทุกคนว่าผมเอาตู้ยังไงนะ ผม
เดี๋ยว
เล่าเรื่องแบบเราตู้เดี๋ยวผมวิ่งมาตรงเนี้ยเว้ยวิ่งเข้าบ้านเลยถือ200,000
เฮ้ยไก่มาไก่มา
ตรงนี้ผมมาเจอตู้ตรงเนี้ย
ของกู
มีปีกขึ้นมาเว้ย
ตู้คอนเทนเนอร์เหลืองเอาดิ
ไอ้เหี้ยจริงเจอแบบผมวิ่งไปตั้งเลย มางง
ไอ้วัตตี้เราอ่ะใคร
มาถึงกับงงแบบงงอึ๊บงงอัพ
มีโขกอะ
อยู่หน้าตัวน่ะระวังโดนหลัง
สองครั้ง
ซองแตกซองแตก
แต่ยับเลยแต่ยับเลยแต่นี้
ยิงมั่วแล้วตอนนี้
เฮ้ยกูหิวอ่ะแม่งเอ้ย
เก็บไม่ทัน
เนี่ยมันกระตุก
เก็บไม่ได้เลยเลยเหรอ
ซองแตกแม่งโคตร
ตู้แตก
แม่งโคตรกระตุกอ่ะ
จังหน่วง
ไปจริงตรงไหนวะ
พี่มึงเวอร์จริงมึงเก็บอะไรเก็บอะไรไม่ได้เลยเหรอพี่
แม่งโคตรกระตุกกูบอกหมดเลย
เมื่อกี้แม่งระเบิดแบบระเบิดออกจากระเบงอ่ะ
ไปเคนวิ่งออกใหม่ปุ๊บกูโดนปัดเลยปั้งแตกบอกเลย
ดูดิ ซองแสนข้างนอกลองแตกดูดิ
บอกเลยถ้าเจอพวกไอ้หมอกขึ้นมาก็จะมีมันอยู่
เออ
มันก็มีซองแสนเยอะนะพวกมันทำไมไม่กล้าวะ
ไม่รู้ ไม่มีใครนำทัพ
เฮ้ยคอนเทนเนอร์ขวาซองแสนมันจะออกเว้ย
จริงกูอีกอะแต่มันก็แตก
เลยเดี๋ยวกูรอใส่หลัง
เหี้ยนี่
โคตรกระตุกเลยเมื่อกี้นะ
ไอ้เหี้ยไอ้ซองแสนตัวนั้นมันหน่วงเว้ยมันกำลังจะเข้าเซตถ้ามันไม่ติดหน่วงนะ เหี้ยเซตที่อะไรวะเนี่ย
เออมันเท่
แตกตาเลย
93ไง ข้างนี่ซองเต็มเลยวะ
ตู้ในบ้านจะถูกยุบละ มันจะจ้ามึงว่า ทุกคนผมจะดูให้ดูนะครับก็ลองแตกในตู้มีเกียร์บอก
ไม่ต้องโชว์ดิไม่เอา
1 2 3 4 5โอ้โหหัวหมูอีกโอ้โห
เอาซองมาแบ่งกูเลย
น่าแต่อีกหนึ่งน้องเป็นไง
แล้วก็ในครั้ง7ครับโอ้โหเฮ้ย
ไม่ครับตอนนั้นมันตอนนั้นคือแบบมึงจะรัดกูเพื่ออะไรครับเพราะตอนแรกพวกกูจะยิงได้อยู่แล้วแล้วมึงแบบยิงตัว1 เม็ดอะไรเงี้ยไม่เอานะ
เกือบ
อันนี้พูดออกคลิปแล้วไอ้ยี่ได้พูดอะไรเข้าได้ละ
อ้าวตอนนะครับไอ้
ไปกระบอกครับ
ติดอ่างเลยไหม
ผมไม่ใช่นะครับผมยิงหัวนะครับ
ลองครับ
มันเล่น VS กันหมดเลยแล้วผมเล่นตองตัวเดียวมันเก็บของยิงอ่ะทุกคนคือแบบผมไม่อยากจะพูดหรอก
เอาบอกตรงนั้นคือไอ้ไม้ก็ได้แค่ล้านครับทุกคน
มีซองขึ้น2ตัว
ไหน
เออว่ะเออใช่ใช่ใช่
ซองขึ้นโอเคโอเครู้แล้ว
งั้นกูงัดซองขึ้นเลยนะ
เจอแล้วพี่
สวย
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าสองเข้า
เอ้ยซองหลังเข้านะสองนะ
แพ็คนึงกูตายเลย
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหยิงอย่างกับโร
ตายไวไหม
อนาคตดาวซันโว
มีตรงหินอีกนะพี่
หินเซตอะไรอ่ะ
มาต้องชดกูแล้ว1เซต
น่าจะเขียวมันถือเขียวอ่ะ
ตายลี
ไม่ยิงเลย
ไม่ถือเขียวบังหน้าเยี่ยมอยู่ไหน
ตายมันตายแล้ว
ไม่นั่นอย่าเก็บมา
มันไม่ใช่ซองที่ขึ้นไปอ่ะ
มาเอาไอ้ไม้ป้น
ไอ้เช่นนี่เขายิงแต่ไอ้เช่นบอกกูจะเก็บโอ้โห กูลืมเลยชื่อไอ้เหี้ยคนนี้เขาไม่ยิงแต่
บอกนะไม่กูเปิดหาคีราชานมึงไม่รู้เหรอ
มายังมาแบ่งมึงเลยมึงซอยตู้ไอ้ท่าน
ไอ้โตหัวอย่างเดียวอ่ะ
โอ้
เอาฟิวจะเอาไหม
บอกแล้วหัว
แค่นี้ฟิวจะเอาไหม
มันมีหัวเดียวเอง
เอาเลย
ให้มันแบ่งนี้สิวะ
มันจะแบ่ง
อยู่ไหนอ่ะ
เอามา กูเพิ่งยิงแตกเมื่อกี้นี่เองไอ้เหี้ยนี่
เคยมาก็ไม่ช่วยเพื่อนเลยเหรออันนี้งง
มึงไปไหนอ่ะ
กูอยู่ข้างบนครับ
อยู่ข้างล่างครับ
ก็ตอนแรกกูเห็นอยู่ข้างบนนะ
เดี๋ยวไปเช่าตัวละครเหมือนไอ้ฟิวดีกว่ารู้สึกมีขู่เริ่มแล้ว
นี่ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยคันนี้กี่ขึ้นเฮ้ยอะไรไม่รู้
อันนี้คงไม่ใช่ก็200,000แล้วครับน้อง
ซองธรรมดา
ยิงซองข้างหลังตายไปแล้วอ่ะ
มันอาจจะเป็นซอง200,000
มึงยิงแต่มึงไม่ดูหลังไง
ไม่เห็นครับ
ยิงปุ๊บมึงหิวปั๊บเลย
ก็
ผมเมื่อกี้วิ่งออกไปยิงไม่ทัน
เดี๋ยวผมมา
เฮ้ยกูไม่กล้าดันไปว่ะตรงนั้นกูเห็นมีคน
ดูว่า200,000ไอ้เหี้ยวิ่งใส่
คิวหาย
เดี๋ยวมา
มาแล้วเว้ยพวกมันมาแล้ว
เอาดีกูวนรถกูวนกลับเลยกูวนรถ
ขึ้นไปเลยมันมาแล้ว
มึงเนียนเกิน นเกิน
สวยซองแสนแตกสวย
โอ้กูไม่ได้
โอ้แม่งไอ้ดาได้อีกแล้ว
ไม่ใช่กูไม่ได้เก็บไอ้สัตว์
จบเลย
เพิ่มนิดหน่อยแกแม่
เฮ้ยเดี๋ยวมีขู่มาเพิ่มสองมีขู่อะ NKK กับแคนที่อะไรน่ะ MRX
เนาะเนาะ
ไม่ได้ทุกคน
เนาะ
ไปเล่นบนดีกว่าไอ้เหี้ยไม่ได้ซองเลยอย่างเงี้ยไม่ได้คืน
เออเนาะเสียลูกกระสุนอีกแล้วแม่ง เอาอุ้ยสอง กูกำลังจะเอาคิวเลย จะลาดกันไปถึงไหนวะวัยรุ่น
ผมไม่ได้นะครับผมไม่ได้นะครับ
มึงขึ้นมามึงตายอ่ะ
เออเดี๋ยวฉีดไปเยอะ
เฮ้ยว่าแต่ทำไมปืนมันเป๋เหรอ
ปืนมันตาเหล่หรอ
ปืน ไม่ตลกไม้
แล้วมึงขำไหม
ปืนตาเหล่
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
ไก่อย่างเดียว
เดี๋ยว
ได้อะไรก็อะไรกัน
ตอนไอ้กินไม่ได้กินนะกูคิวไป22กว่าตัวไอ้เหี้ยแบบ ได้เซ็ตโคตรเยอะอะ
200,000ทั้งนั้น
ตอนนั้นอะไอ้เหี้ยกูคิวโอ้โหโคตรจะเยอะไอ้เหี้ยแบบได้200,000มาโคตรอิ่มอ่ะ
ไหนแม่
โตเขาทั้งนั้น
ขอบอก
มันเอาไปขายหมดแล้วไงประเด็นน่ะ
ขายไว้ เหี้ยที่ขายไวเกิน มึงเห็นขวามือไหม
ไหน
เห็นนะตัวคารากิ
ป่าครับกูต้องได้คิวนี้ครับไม่สน
ไอ้ไม้ฝั่งซ้ายมามีไม้ซองมาหลังนะไปช่วยเพื่อนดิไม้ไปช่วยเพื่อน
โอ้ตายคาที่วอนพาส่งสาราสี่ด้วยครับ
ไม้มันตลกมากเหรอวะ
เดี๋ยวตอบเลย
ไอ้เหี้ยไอ้อะไรอ่ะกิจกรรมยึดธงชิงธงเขาวงกต
กิจกรรมยึดธงเขาวงกต
ไม่เอาไอ้เหี้ย
หน้าไปไม้แล้วต้นไม้ เขาวงกต
ไปไหมไปหาเฉยนะไปไหม
เอาเส้นอะไรลงวะ
ไอ้ไม้จะได้มีกิจกรรมลง
เอาเส้นอะไรลงอ่ะ
ได้คอนเทนต์
ตัวเปล่าไง
ตัวเปล่าเหรอ
ไม้กูโดนปาดนะ ไม้
ตายไปซะไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ ไปจะได้คอน
ไปเก็บของมาเลยเก็บของมาเลยแล้วก็ไปตัวเปล่าลงเนี่ย
ไม่ครับ
เอาไป70ไปครับว่า70ไป เซตโหดสุดในเซิร์ฟครับ
เขาวงกตนี้เซิร์ฟไหนวะ
มันเอาอะไรลงเอาอะไรลงอ่ะ
กลัว82 82ลง
โอเค
อีเวนต์พี่เอาไปอีเวนต์ลงแล้วกันน้อง
ถ้าแบบชิงธงไม่แบบเอาเซตอย่างดีไปแล้วแบบสุดท้ายได้ให้เขาให้เล่น RPG ขึ้นมา
ไม่ใช่คือแปลว่ามันให้วิ่งเอาให้วิ่งหาทางออกเองอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวไอ้มาจะสอนหาทางออกนะครับทุกคน
ไหนวะเซิร์ฟไหนวะ
สภาพ
นี่ไงเซิร์ฟ
เป็นหมา
เซิร์ฟเวอร์กิจกรรมอะ
ไหนวะเซิร์ฟเวอร์กิจกรรมมันอยู่ช่องไหนอ่ะ
เซิร์ฟเวอร์ไอ้นี่เซิร์ฟเวอร์กิจกรรมอ่ะ
อ๋อ
ด่า
เดี๋ยววันนี้มาจะมา
เนี่ยไอ้เหี้ย
หาทางออกให้ดู
เคยเล่นครับ
เดี๋ยวตาม
ตีได้เหรอ
เดี๋ยวตามพี่มาแล้วกันน้อง
ตีได้ ได้ นี่ไปแข่งนี่
นี่ครับให้โดดตรงนี้นะครับแล้วก็โดดตรงนี้นะครับแล้วก็โดดตรงนี้ แล้วก็โดดตรงนี้
เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
ตรงนี้ มันเป็นสูตร ตรงนี้ก็ถ้ามาถึงตรงนี้อ๋อตกน้ำเลย
เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
เซิร์ฟเวอร์กิจกรรมอ่ะ
เสียงมันคุ้นๆว่ะคนเนี้ย เสียงมันเหมือนใครสักคนไหนอ่ะ
อันนี้ก็ต้อง
แล้วมันกลัวเลยอ่ะ
อุ้ย
อ๋อผมไม่ได้ผมแกล้งตกนะครับอันนี้คือผมแกล้งตก
ตีมาอ๋อไม่ได้แกล้งครับ
ถ้าตกแล้วจะขึ้นยังไง
โง่เอง
เป็นสูตรนี่โดน
มันเริ่มเลยปะเนี่ย
ตีมาดิตีมา
เฮ้ยมันเบียดอ่ะ
เฮ้ยกิจกรรมนี้กูเคยเล่นละไอ้เหี้ยกูเคยเล่นของเซิร์ฟอะไรเนี่ยแหละ
เออมันจะมีเซิร์ฟมันจะมีเซิร์ฟหนึ่งที่
ยังโอม
อ๋อกูเล่นของไอ้นี่สกอตแลนด์
ตีมา
สกอตแลนด์ก็มี
ตีมา32
นี่ไง เนี่ยคือไปแค่นี้คือไปแค่นี้กูได้ละ
นี่นะ
ลูกตีมาลูก32ลูก
เซิร์ฟเวอร์กิจกรรม
เฮ้ยแอดมินฟุกมึงเห็นไหมน่ะมึงเห็นแอดมินฟุกไหมน่ะ
ตีกูมาดี33แล้ว
ลงทันปะวะลงทันปะวะ
ทัน
ทันดิ เฮ้ยเขาชื่ออะไรวะพี่มอสปะพี่มอส
ไหนวะเซิร์ฟเวอร์กิจกรรมไม่เห็น
ไม่ใช่พี่มอสปะน่ะพูดอยู่น่ะ ตามอสตามอสเอ๊ะ
ผ่านแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตก
เอาพันไปยิงเขาได้ปะวะ
ไม่ได้มันเป็น safe zone
แล้วโอ้โห
ไม่
กูสาถือพันมา
อเล็กซานเดอร์ตีมาหน่อย
กูตกอีกแล้วไอ้เหี้ยจะถึงอยู่แล้ว
ไม่คือ
มาดิ
ปึ๊บดูคนที่โหดที่สุดดูปึ๊บเอาใช่ไหมครับ
ผมขอใช้เวลาทำสมาธินิดนึงนะครับทุกคน
ปึ๊บดู
โดด
ปึ๊บโดดมาทางนี้ฮะ
ไปตีกันก่อนดิตีกันก่อนดิเฮ้ย
เออก็มันไม่ตีกันไงไอ้ที่มามันโง่เอ้ยไม่ใช่
เอ้าไอ้เหี้ยมันกูติดใครเนี่ย
ปึ๊บ
ตีมาดิเลข26มันจะได้แบบ
นี่ไงกูกระโดดชุดเดียวผ่านเป็นไงเพราะว่าน้องคมมันหล่อฝีมือมันดี
สมาธิมาสมาธิจะผ่านแล้ว
ปึ๊บ ปึ๊บ
สมาธิมาสมาธิ
โอ้ใครเขาบังกูวะ
ผ่านแล้วไอ้เหี้ย
โอ้กูจะผ่านอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งนำมาโคตรไกล
ผ่านละเอาดิ เอาดิ เอาดิ ไปดิครับ
กูตัดไปถึงบล็อกสุดท้ายแล้วแท้ๆไอ้เหี้ย
เอาจริงๆนะ แล้วถ้าตัวละครใครวิ่งช้ามันจะเกี่ยวไหมเนี่ย
เกี่ยว
ครับไม่เกี่ยว
เกี่ยวครับไอ้โง่
มีสมาธิครับ
ดูไอ้ไม้
ตกโอ้เบื่อ
เอาดิกูวิ่งถึงใจไอ้เหี้ย โอ้
เนี่ย
ด่านนี้แม่งโคตรยากเลย
ใช่เหรอ
ด่านไอ้ไม้เดียวอ่ะแล้วถ้าชนเพื่อน
ใครเป็นหัวเตี้ยใครเป็นหัวเตี้ย
อันนั้นกูก็โดดไม้เดียวอยู่
ไม้เดียวแม่งยากนะเว้ย
กูก็ถึงแล้ว
ไอ้ฟังกูนะถ้าเพื่อนมันไม่โดดอ่ะ ติดเพื่อนอ่ะ
กูไม่อ่ะกูอยู่ตรงเนี้ยใครจะโดดกระโดดมากูไม่โดด
เอาดิกูก็ไม่โดดเหมือนกันอ่ะ
กูจะถึงแล้ว
กูจะถึงแล้วกูจะถึงแล้วอย่าตก
โอ้โหไอ้เหี้ยกูจะถึงอยู่แล้ว
เอ้าเหี้ยมันมีคน
เหี้ยมันไม่โดดไป
เอามึงไม่โดด
กูตกกูจะถึงแล้ว ไอ้เด็กเหี้ยอุ้ยไม่ใช่โอ้จะไม่วิ่งไปหรอครับงง เอากูตกไอ้เหี้ย
โอ้กูตก
โอ้โหกูจะอีกขั้นเดียวไอ้เหี้ยอีกขั้นเดียวจะถึงแล้วไอ้เหี้ย
โอ้มึงดู
เฮ้ยแล้วมันจะบังทำไมอ่ะ
กูได้ได้ เหี้ยแล้ว
วิ่งยาวๆวิ่ง
กูต้องกลับไปทางไหนอ่ะ ทางเดิม
โอ้โหแม่ง
เออ
คุยโอ้โห
แม่งไม่โหลดไอ้เหี้ย
เฮ้ยทางกูโล่งเว้ยทางกูโล่งทางกูโล่ง กูโดดปีนไอ้เหี้ยนี่
มาเพื่อนรักที่นี่ต้อนรับกลับมา
ตกไปดิตกไปดิ
ไอ้เหี้ยนี่ขอให้แม่งตกไอ้สัตว์ตัวดำเนี่ย เหี้ย
เฮ้ย
โตเหี้ยชอบฟัง ไอ้พวกเพื่อนมันบังกูอะเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูตกไอ้เหี้ยกูจะถึงอยู่แล้วไอ้สัตว์
กูจะถึงอยู่แล้วไอ้เหี้ย
กูหัวร้อนว่ะกูเริ่มหัวร้อนแล้ว
ตกหมดตกหมด
วิ่งมาจากนู่นเลย
เฮ้ยพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมก่อนพร้อมก่อนพร้อมก่อนวิ่ง
เฮ้ยกูตก
วิ่งกลับ
เหี้ยจอมึงจะอยู่ไหมวะ เนาะ เนาะ อุ้ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาไอ้
กูหลุดเลย
หลุด
เอากูไม่หลุดไอ้เหี้ยมาดิกูไปแล้ว
ไปแล้ว
หวานนั่นไปแล้ว
โอ้ยคุย
เอ้ยใครเป็นหัวตีอะ
ตีเพื่อ
ไม่มีเลย
โอเคทุกคนผมขอปิดคลิปไปเท่านี้แล้วไม่เล่น
หลุดเลย
หัวร้อน โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไมโลเกตด้วยครับ
อะไรยังไม่ถึง
ไปครับทุกคนจุ๊บจุ๊บ
หือ